เปลี่ยนได้แสดงว่าไม่จริง เข้าใจนะ สิ่งที่มันเปลี่ยนมันอนิจจังแสดงว่ามันไม่จริง แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ชื่อเปลี่ยนได้นะยกมือเปลี่ยนได้ ชาตินี้ ฉันจะไม่ตาย เปลี่ยนได้ไหม หรือใครมาเปลี่ยนได้ยกมือสิ ชาตินี้ฉันจะไม่ตาย อันนี้คือจริง คนที่ไม่ยอมรับมันก็จริงอยู่พระพุทธเจ้าจะเกิดมันก็มีอยู่พระพุทธเจ้าไม่เกิดมันก็มีอยู่เนี่ยนี่คือเรื่องที่ฉันยกตัวอย่าง การแรกนะ สอนสำหรับคนที่มีปัญญาคนไม่มีปัญญาก็ทำได้ เพราะฉะนั้นความดีใจ ไม่จริง ความเสียใจไม่จริง ความรู้ว่าดีใจว่าเสียใจ อันนี้จริง เนี่ย นี่คือการอุบัติเกิดขึ้นในวันนี้ของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสรู้มาตอนกลางวันเพ็ญเดือนหก ที่พระเนตรรัตน์ท่านก็เลือกคนฟังคนที่มีปัญญาแล้วก็เดินจากเมืองกรุงราชคฤห์มาเมืองพาราณสี มหาโกณฑัญญะปัญจวัคคีย์สองเดือนตั้งแต่กลางวันเพ็ญเดือนหกมาจนถึงกลางวันเพ็ญเดือนแปด ใช้เวลาการเดินมาสามเออสองเดือน ระยะทาง ปีสี่เก้าฉันลองไปดู ขึ้นรถบัสดูฉันก็ดูเกรถบัส สามร้อยเจ็ดสิบสามกิโล ที่ฉันจะนำสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผย มาเผยแพร่ สำหรับเทศกันแรกเนี่ย เทศกันแรกเนี่ยเอาคนที่พ้นทุกข์นะ คนกระจอกงอกง่อยไม่เอา คนไทยทานพวกนี้ไม่พูดฉันไม่พูดมาเลย แต่ตอนหลังก็จะบอกว่าโอ้ยคนที่มีปัญญาขนาดนี้ก็มีอยู่ แต่เราจะไม่สงสารเอง เราก็เลยสอนออกมาอ้าวการให้ทานนี้ไม่ใช่การดับทุกข์ไม่ใช่พ้นของจริงหรอกนะแต่เป็นการสร้างนิสัยเขาเรียกว่าปฏิฆานุนิสัย เหมือนกับนางวิสาขาเหมือนกับพระศรีวลีทำบุญแล้วก็ก็จะได้เป็นนิสัยเกิดชาติหน้าก็จะได้ไปเกิดในกลุ่มของคนดี นี่ เนี่ยก็เลยพระองค์ก็เลย
ไม่มีเลยค่ะ
ลดระดับลงมา การให้ทานนี่ ไม่ใช่การ พ้นทุกข์ แต่การเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ เหมือนกับเราจะขึ้นชิงช้าสวรรค์เนี่ย ก็เห็นชิงช้าสวรรค์ก็วนอยู่แล้วโอ้ดีใจตื่นเต้นใช่ไหม อยากขึ้นเอาเสียไปห้าบาทเขาได้ขึ้นขึ้นไปขึ้นมาวนไปวนมา เราก็นั่งอยู่ก็ไม่เห็นมันไปไหนมันก็วนแค่นี้
สาธุสาธุสาธุ
ความตื่นเต้นหาย